สวัสดีค่ะ กุ้ง สุธิราชสุดเศร้า วิรดาน้องสาวจากไปอย่างสงบ จากประเด็นที่วิรดาวงศ์เทวัญน้องสาวของพระเอกลิเกชื่อดังกุ้ง สุธิราชป่วยเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรง นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดระยะเวลาปีกว่า ทางครอบครัวเฝ้ารอปาฏิหาริย์มาตลอดแต่สุดท้ายวันนี้ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง วิรดาได้จากไปอย่างสงบ โดยล่าสุดกุ้ง สุธิราชได้แจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊ก วันนี้คือวันที่เอ่ยคำลาแล้วจริงๆใช่ไหม มันเจ็บปวดใจมากเกินกว่าที่จะยอมรับ แต่มันคือเรื่องจริง หนูเข้มแข็งมากที่สุดแล้ววิ หนูคือดวงใจของพ่อแม่ดวงใจของพี่ของคิงของวาคิน เรามีกันแค่สองคนพี่น้อง พี่ก็จะเข้มแข็งเพื่อครอบครัวของเรา เพื่อแม่เพื่อวาคิน เสียดายที่หนูมีเวลาน้อยเหลือเกินที่จะมีความสุข ได้เห็นลูกนานกว่านี้ไม่ต้องห่วงนะวิ พี่จะดูแลแม่ดูแลวาคินให้ดี หลับพักผ่อนให้สบายนะวิ พี่รักหนูสุดหัวใจนะวิ พ่อคงมารับหนูไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะ นางฟ้าของพี่วิรดาวงศ์เทวัญ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เวลา 19:55 น.น้องวิรดาเสียชีวิตด้วยอาการอันสงบวันที่ 1 มิถุนายน พิธีรดน้ำศพ น้องวิรดาที่บ้านวงเทวัญ อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท เวลา 16 นาฬิกา ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ